ยังอยู่ที่ตำบลหนองแซง
ค่ะ
อำเภอบ้านแฮดอยู่นะครับมีเรื่องหลายเรื่องที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนี่ป่าชุมชนโคกหินหร่องโสกฮังโคกไม้งามครับอันนี้ก็เป็นป่าชุมชนที่ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์นะครับที่ชาวบ้านตำบลหนองแซงอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเขาร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้นะครับจนมีความสมบูรณ์แล้วก็เป็นแหล่งอาหารและพืชสมุนไพรที่สำคัญด้วยนะครับไปติดตามชมจาก
อือฮึ
พื้นที่สีเขียวที่ครอบคลุมไปด้วยต้นไม้นานาชนิดของชาวบ้านทั้ง 7 หมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น บนเนื้อที่กว่า 800 ไร่ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ป่าชุมชนโคกหินหร่อง โสกฮัง โคกไม้งาม เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่เป็นแหล่งอาหารและพืชสมุนไพรจำนวนมาก ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งทุกคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้
เราก็เลย มาร่วมกันตั้งแต่ปี 5556 5556 นี่เข้ามา บวชป่า เสร็จแล้วก็นำต้นไม้มาปลูกทุกปีครับ แล้วมาตั้งศาลเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนนะครับ
เมื่อปี 2553 พื้นที่สาธารณประโยชน์แห่งนี้ บางส่วนกลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรม ชาวบ้านตำบลหนองแซง จึงได้ก่อตั้งกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนโคกหินร่อง โศกฮัง โคกไม้งาม ที่มีสมาชิกทั้ง 7 ตำบล เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ โดยออกกฎระเบียบป่าชุมชน ห้ามตัดไม้ทุกชนิด ห้ามบุกรุกป่า ห้ามเก็บสมุนไพรเพื่อจำหน่าย ห้ามฆ่าสัตว์ทุกชนิดพร้อมทั้งจัดตั้งเวรยาม เพื่อตรวจตราป้องกันผู้ที่เข้ามาลักลอบทำลายป่า และขอสนับสนุนพันไม้ชนิดต่างๆ จากหลายภาคส่วน มาให้ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจปลูกต้นไม้ สัปดาห์ละ 500 ต้น เช่น ยางนา พยุง ประดู่ มะค่า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแซง อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ได้สนับสนุนกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนโคกหินร่องโศกฮัง โคกไม้งาม สนับสนุนด้านงบประมาณในการดูแลพื้นที่ รวมถึงวันสำคัญต่างๆ จัดหาต้นกล้าพันไม้ เพื่อร่วมกิจกรรมปลูกป่า
อย่างเช่นมี วันสำคัญทาง หลายๆด้านหลายๆวัน สิ่งหนึ่งที่เราสนับสนุนกับกลุ่มอนุรักษ์ก็คือการสนับสนุนพันไม้ สนับสนุนการ มีกิจกรรมร่วมไม่ว่าจะเชิญชวน สมาชิกอบต.และเจ้าหน้าที่มาร่วมด้วยทุกครั้ง แล้วก็สนับสนุนโดยการประสานงานกับองค์กรหลายๆองค์กรให้มีมวลชนมาร่วมกิจกรรมทุกครั้งไป
ผลจากความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านในตำบลหนองแซงในการปกป้องอนุรักษ์ผืนป่าสุดท้ายของชุมชนทำให้ป่าชุมชนโคกหินหร่องโศกฮัง โคกไม้งาม กลับมามีความสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารให้แก่ชุมชน พืชพันธุ์ในป่ามีความหลากหลาย จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน